สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับตอนนี้บ่าวเฒ่าอยู่วัดปูสายเขมรครับพี่น้องกับพาท่านผู้ชมครับมารับชมนะครับเนาะครับชุดในตารางเด้อครับปูวาครับปูจะปล่อยมือนี้เนาะครับเนาะกับวันที่สามสิบ กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับพี่น้องครับเข้าไปรับชมรับฟังเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันครับ ว่าชุดในตารางของปูครับจะเน้นให้ตัวใดเนาะครับเนาะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับเอาเบ้าเถาบอไหลครับพี่น้อง ครับเข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันเนาะครับ สวัสดีครับผม
เอาเอาเอา
ครับผมครับ
อืม
<laughs> ครับ
อันไล่เบิ่งกันนั่นกันซื่อๆดอกมันนั่น
กราบนมัสการครับปู
หวย
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ครับกราบนมัสการครับ
ครับ
เออเอาสาธุเจริญพร
ครับวันนี้ก็วันที่
นะ
เบิ่ง
สามสิบแล้วเนาะปูเนาะ
อันนี้รับไปไปน้ำลาย
วันนัด
วันนัดครับท่านผู้ชมครับ
วัน วันนัด
ค่ะ
อ่า
เออ
ครับมารับชมชุดในตารางปูน้ำกัน
อ่ะ
ครับมื่อนี้เนาะปูเนาะ
ไปลองเบิ่งตัว
ครับ <laughs> อ่าครับปู
ถือบ่ถือก็ค่อยว่ากันตัวไหน
แล้วก็ชุดที่ปูจะเน้น จะย้ำให้ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับ
ๆอ่า
อ่าที่ปู
บอกไว้ว่าล่างหนึ่งหรือสองคู่บนหนึ่งหรือสองคู่ก็เฮ็ดให้ตามสัญญาน่ะ
เนาะครับเนาะ ครับปู
สามตัวก็สองคู่คือกัน
สามตัวนี่สองหาง
สองหาง
โอ
อืมค้รับ
ครับท่านผู้ชม
อ่า สองตัวก็สองหางบน
ครับ
อ่าข้างล่างก็สองหางคือกัน
อืม ครับปู
ค่ะ
อืม
อืม
เอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่งเอา
ครับ มันนี่กับวันที่สามสิบนาะปูเนาะตามที่ปูนัดไว้ครับท่านผู้ชมพี่น้อง
อ่า ผู้ใดท่าผู้ใดก็ท่าเด้อผู้ใดท่าผู้ใดก็ท่าบ่แม่นปู่ลีลาดอก
ค่ะ
ปู่เห็นอยู่ <laughs> ปู่บ่ได้ลีลาปู่ว่า
<laughs>
ค่ะ
คันปล่อยไปแล้วคันลอตเตอรี่ได้ก็ดีใจนำนะแม่น
ครับ
ครับ
บ่ล่ะ
อืม
ครับผม
ค่ะ
ปู่ย้านปู่สร้างวัดบ่แล้วว่าจั่งหน่อย
เอา
<laughs>
<laughs>
อ่าเอา
เอาครับ
ไปเฮ็ดเบิ่งเลขบ่มานำกันก็มี
อ่า
ครับ
อากะอย่าไปเชื่อปู่
แม่นครับ
อ่ากองฉลากไม่มีหวยดับเด้อเลขดับกองฉลากไม่มีแต่ปู่ดับ
ครับปู
ค่ะปู่
ด้วยปลายปากกาของปู่เอง
ครับ
อ่าตามสูตรเด้อเลย
ตามสูตรเนาะปูเนาะ
เออเอาตามสูตรเฮา
ครับผม
อ่าผู้ใดว่าคันผู้มัก
ครับ
แต่อันที่ปู่เขียนในช่องตารางสี่เหลี่ยมก็คือความชอบส่วนตัวของปู่
ครับ
ผู้ใดมักก็จัดไปผู้ใด
ค่ะปู่
ครับผม
ขัดก็ผ่าน
ครับปู
ค่ะ
คันว่าปู่จับคู่ให้จับบ่ถูกใจก็ไปจับเอาก็ได้
ค่ะ
ครับ
อ่า
อืม
เอาไปจับเอานำ
ครับ
อ่าหลักร้อยปู่ก็มีคือผู้มีตัวใหม่ก็เอาไป
ครับ
อ่า บนก็มีล่างก็มีเลขวิ่ง ผู้มักก็จัด
ครับ
วันนี้ปู่ว่ามันสิเป็นหาบนหาล่างปู่ว่า
เลขวิ่งบ่ปู
อ่า มันสิเป็นหาบนหาล่างนะ
ครับ เอา
เป็นหาบนหาล่าง
หาจะมาบนมาลางอีก
ก็ในความรู้สึกดอก
ครับปู
ความรู้สึก
อืม
หาบนหาล่าง อืม แต่ว่าคันในใจปู่นี่มักคักๆนี่ปู่มักสามพู้นแหล้ว
หลักสามติปู
อ่าปู่มักสามแรงหลาย
อืม
มักสาม มักสามกับห้าล่ะเท่อเท่อกันน่ะ
ครับ ครับปู
แต่ว่าก็บ่ได้จับเอาหลายตัว
ครับ ชุดในตารางเนาะเอาท่านผู้ชม
อ่า อ่า
นี่ครับปูลงให้แล้วครับผม
อ่า ซูมให้กันเบิ่งคักๆซูมให้เห็นตัวเลข
อ่า <laughs> ครับ
อ่า
ครับรับชมกันครับท่านผู้ชมพี่น้อง
ทำไมไม่เห็นตัวเลขเลยว่าซั่น
<laughs>
ปู่ลีลาจังว่าซั่นว่าอ่าเด้อ
เอานี่ครับ ชุดในตารางเนาะปูเนาะ
อ่า
ครับแถวบน เก้าแปดสาม
ไม่มาด้วยกัน
ไม่มาด้วยกันเนาะปูเนาะ
เออ
ครับ
ในสูตร ในสูตร
ครับผม
เอาตามสูตร
สองห้าหกแถวล่าง
มาด้วยกัน
มาด้วยกันได้บ่ปู
แม่น
แถวล่างมานำกันได้ครับปูว่าครับผมมาด้วยกันได้เด้อครับท่านผู้ชมครับ
อ่า อืม
นี่ครับ หลักร้อยครับหลักร้อยนี่ศูนย์กับหาบ่ปู
แม่น
หลักร้อยศูนย์กับหา
อ่า ผู้ใดมัก
เด่น
อ่า
เด่นศูนย์บ่ปู
ก็เด่นทั้งสองตัวนั่นแหละ แต่ว่าปู่บัดมักศูนย์
ครับ มักศูนย์หลายกว่า
เออ ปู่บัดมักศูนย์
เนาะครับเนาะ ครับ ชุดบน เนาะครับเนาะชุดบนสังเกตดีๆครับท่านผู้ชมพี่น้อง กับปูวงไห่แค่สองคูเท่านั้น
อืม
สามหกกับห้าแปด นี่ครับผมสามหกห้าแปดตัวที่ปูเน้น
อืม
ครับ หกสองนี่เป็นตัวกันตัวร่องบ่ปู
ก็เอาผู้สิมักก็เอาไปซื้อ
เอาปู
อืมครับ
คูนี่บ่จับบ่ปูเก้าสองนี่
เก้ากับสองติดดับ
เก้ากับสองติดชุดไม่มาด้วยกัน
เออ มันติดชุดประมาณนำกันนี่
อ่า ครับผม
อืม
หกเก้าสองนี่น่าจะไม่มาด้วยกัน
หกก็สองไม่มาด้วยกัน
ครับผม เอาแต่ปูคือจับหกสองอยู่ในปูตัวกันเนี่ย
ฮะ ก็กันไว้
ครับผม
กันไว้ก็คือกันสองห้าสองจั่งซี้ไว้
อืม
เลขล่างก็เลยกันไว้
ครับ บน
อืม
วิ่ง ซี่โตคุณมาปู
วิ่งสี่ตัวแล้วประกบคู่ด้วยพร้อมนะ
สามห้าหกแปดโอ้
อ่า นี่เด้
ครับซีโตมันจะบ่หลายบ่ปู <laughs> ครับ
นี่เด้ ก็คือจับคู่ให้แล้วได
สามหกห้าแปดโอ้อยู่ในชุดวิ่ง
นี่เด้ อ่า
ครับปู
คือเลขวิ่งชนกันเลย
อืม วิ่งชนกันเลยสามตัว
วิ่งชนวิ่ง
จับหลักร้อยปูเน้นศูนย์ครับท่านผู้ชม
อืม
ศูนย์สามหก ศูนย์ห้าแปดถ้าผู้ใดมักหากระจับหาใส่ห้าสามหก
แม่น
ห้าห้าแปด
แม่นงามบ่เออ
โอ้ งามอยู่ที่ปูหลักร้อยนี่หลักร้อยนี่ศูนย์กับ
อ่า
ครับ ท่านผู้ชมครับนี่ครับ เน้นตรงเลยครับปูห้าแปดครับที่บ่าวเถามา
อ่า
งวดที่อ่า
คลิปที่แล้วนะครับ
คลิปที่แล้ว
อืม
ค่ะ
ครับผมที่ฟัน
ตรงกันเนาะครับ
เอาปู เก้าหานี่บ่จับบ่ปู
จับตัว
กับ
นี่
ข้างล่าง
ล่าง
ดี
นั่นเด
โอ้
ข้างล่างนี่ดี
้เบาโถ
นี่ครับผมโอ้
ค่ะ <laughs>
ครับ
ก็วงกลมไปที่ห้าสองนะครับ
อ่าเก้าห้าปูฟันที่ล่างนะครับท่านผู้ชมพี่น้องล่างวิ่งห้ากับสอง
อ่า อืม
นี่ครับท่านผู้ชม วิ่งห้ากับสอง เน้นกับหาสองเลยเนาะปูเนาะ
อ่าห้าสองนี่
ฟันที่ห้าสอง
อืม
ครับท่านผู้ชมอืมเก้าห้าห้าเก้าปูกลับไปเห็นน้ำเลย
อืม
ล่างสองคู่บนสองคู่เท่านั้น
อืม
ครับ อืมนี่ครับผม
มักส่วนตัวที่วงกลมไว้อะนะ
ค่ะปู
ครับเอาปู ชุดบนนี่คือตรงๆเล่นบ่สามหกห้าแปดเนี่ย
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
อืม
โอ
อืม้
เพราะว่าถ้าโตกลับนี่ชุดล่างบ่ครับท่านผู้ชมปูแล้วกลับปูเพิ่นกลับไปให้น้ำเลย
อ่า เออ ก็พิจารณาเบิ่งเอา
ครับปู
ตัวนี้เขาก็พิจารณาเบิ่งเอาอันนี้อันนี้ก็กลับให้แล้ว
ครับ ครับ
มันคือนี่ก็
อันนี้ไม่ต้องกลับหรอกค่ะปู
อันนี้ก็เฮาก็ ในปูก็ว่าปูก็บ่อยากกลับแต่ว่าคันเฮา ไอ เอฟ ซี นี่ก็เอาไปกลับเอา
ครับถาม
ค่ะปู
มันสิเบิ่งเอา
ถ่ายกลับอ่าชุดไม่มาด้วยกันเนาะปูเนาะ
เออ
หกเจ็ดศูนย์หนึ่งไม่มาด้วยกัน
ก็ประมาณนั้น
สามสี่แปดเก้าไม่มาด้วยกันครับท่านผู้ชมนี่ครับ
อ่าตามสูตร
ตามสูตร
ก็คือเคยเห็นมาอยู่แม่นบ่
ครับ
เออกับมันบ่มาอีหลีเนาะ
ครับ
แต่มันสิพาล็อกเฮามาแม่นบ่ล่ะ
ค่ะปู
อืมครับ หกเจ็ดแปดไม่มาด้วยกัน
อ่า
ครับหกเก้าสองมามานํกันแต่ว่าปูปูเลยบ่ได้จับเก้าสองให้ครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าหกสองปูว่ากันไว้เด้อ
เออ
ครับท่านผู้ชมถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยัง ครับ สามสี่สองไม่มาด้วยกันสามสี่ห้าไม่มาด้วยกันสี่ห้าหกไม่มาด้วยกันศูนย์หนึ่งสองไม่มาด้วยกันหนึ่งสองสามไม่มาด้วยกันบ่ปู
ประมาณนั้น
ศูนย์หนึ่งไม่มาด้วยกันสี่ห้าห้าหนึ่งหกสี่ห้าหกมีชุดที่ ไม่มาด้วยกันท่านผู้ชมครับ
อืม
แคปหน้าจอเอาครับพี่น้อง ครับนี่ก็เป็นตามสูตรปูครับท่านผู้ชมครับ
อืม
นะครับเนาะครับนี่ปูกะว่า คำนวณตามสูตร
เอาตามสูตร
ตามสูตรครับผม ฝันบ่ปู
ฝันอยู่
คือจ่อมือไก่มือมา
เมื่อคืนก็ฝันฝันซุคืนนั่นโลด
โอ้
ฝันว่ามีแต่ดีใจครับ
ครับ มีแต่ดีใจมาปู
อือฝันว่าคือจั่งถูกเลขล่างเลขบนเลขหยังไปซั้นน่ะ
อืม ครับโอ้หลังจาก
ลอตเตอรี่เขาลังเข้ามาเมื่อวานนี่สามแผงพู้นน่ะเมื่อวานน่ะ
กลับ อืม โอ
ห้อบไว้หมดน่ะ
หอบไปหมดเลยบ่ปู
อ่า
ตัวใดล่ะปู
ฮะ ตัวเลข เลขเงินเตารีดเพิ่นมาแต่นครปฐมเมื่อวานเขาเจ้านั่งรถมาแต่นครปฐมเขาเจ้าเอามาสวดมา
ครับ อืม
นครปฐม
ครับ
ก็เลยว่าคันมันตรงกันนี่สิเมี้ยนมันคักๆ
ครับอืม เขาจะเอามาสวดเมื่อวานนี่ปะปู
แม่น
มาสวดใหม่ อ
แม่นื
ม โอ้ นี่ครับ สามหกโอ้
อืม
ตรงเลยตัวนี้ปู
แม่นมันสามหกขึ้นมา
สามหก
สามหก
กว่าหมู่ก็เลยก็เลยพุ่งไปสามหกเลย
ค่ะ
เอาปู ไอชุดล่างนี่หนึ่งเจ็ดหรือเก้าเจ็ด
ใช่ล่ะ
ชุดนี่ไหมปู
จะจังว่าเราก็พิจารณาเบิ่งเอานำพากันพิจารณาเบิ่งอยู่
นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่
มันเป็นตัวใดตัวตัวตัวสองตัวข้างล่าง
จากไซกปูจากไอ้เขาจะมาจากทางไหนก่อน
นครปฐม
นครปฐมโอ
อืม้ มาจากนครปฐมมาฮอดเมื่อวานตอนเช้า
ครับ
ค่ะ
สวดแล้วเพิ่นก็เลย
อืมสวด
เอาคืนไปให้เพิ่นนั่นล่ะ
โอ้ ครับก็ได้ตรงกันเนาะปูเนาะ
อ่า
สามหกตรงกันแต่ว่าชุดนี้หนึ่งเจ็ดหรือเก้าเจ็ด
ก็บ่จักคือกันเอาแต่พิจารณาเบิ่ง
แล้วแต่ แล้วแต่เห็นเนาะปูเนาะ
อ่าเอาแต่ผู้สิเห็น
ครับ โอ้โอ้ สามหกนี่ก็ตรงถือว่าตรงตัวชุดเด่นปูเลยตัวนี้ครับ
อ่า
ค่ะ
อืม
เห็นบ่
ครับ
เดี๋ยวค่ะ
นี่แหละ เพราะมันตรง
สามหกกับหนึ่งเจ็ดป่ะคะเนี่ย
ก็บ่รู้จักตัวข้างล่างแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
รู้จักคันมักก็คือมักตั้งแต่
อ่า
ค่ะ
สามหกนั่นน่ะตัวเดียวนั่นน่ะคันมักสามหกกับ
ครับปู
อืม
อืม
ห้าแปดเท่านั้นน่ะ
สามหกนี่เนาะปูเนาะ
ค่ะ
สามหกห้าแปด
ชัดๆเลยเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่ามื้อเช้านี่
งามพร้อมเนาะค่ะปู
อ่า มื้อเช้านี่เพิ่นมาก็จับขี้ดังคากเพิ่นมันฮ้องออกออกออก
เห็นชัดเลย ค่ะ
อ๋อ
ออกว่าซั่น
ครับปู
ค่ะ
ออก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 ว่าซั่นว่า
โอ
เอามือออกป่ะครั้บ
อ่า
ฮะ
เอาแคป
จักแล้วจับขึ้นเพิ่นฮ้องให้นี่ อืมนี่ล่ะเห็นบ่
ครับ
ทำพิธีนะครับ
อืม
ที่ว่าตัวแปลกๆกว่าหมู่ตอนคลิปแรก
ครับ
ค่ะ
อ่า
ปู
ปู
มันก็มาสลับล่างซะบัดน่ะ
มา เนาะปู
ตัวนี้ก็ยังมาตรงๆคือเก่าเห็นบ่
ครับ อ๋อที่บ่าวเถาฟันไปท่านผู้ชมแปดห้าเก้าห้าสามหก
อ่า ตัวนี้มาฟัน ตรงกับเบ้าเถาดีบ่
ครับ
โอ้เบ้าเถาแน่นอนนี่เส้นตรงกับปูอยู่เบ้าเถา
อืม
<laughs> เบ้าเถาแล้ว
แคปหน้าจอครับนี่ครับท่านผู้ชมครับชุดเต็ม นี่ครับชุดเต็มนี่ชุดที่ปู เน้นให้แล้วนะครับเนาะปูที่ตัดให้แล้ว
อืม
ครับ นี่ครับผม ชุดที่ปูตัดให้แล้วก็คือบน สามหกห้าแปดหกสองตัวกันเลยครับผมสามตัวศูนย์สามหกศูนย์ห้าแปดครับ ล่างวิ่งห้ากับสอง ห้าสองตัวเน้นเก้าห้าห้าเก้า เด่นร่องครับท่านผู้ชมครับบนนะครับเนาะ วิ่งสาม ห้า หก แปดแต่ว่าเป็นชุดในโตปูจับจับคู่ไฮเดอร์ครับท่านผู้ชมครับ
อืม
ฟันหาบนหาล่างมาปู
คิดว่าเป็นหาบนหาล่างเลย
ครับ
ค่ะ
ปูฟัน
อืม
วิ่งทวิ่งวิ่งห้าห้าบนห้าล่าง
หาบนหาล่างเลยท่านวิ่ง
ครับท่านผู้ชม
หาบนหาล่าง
เอา
มั่นใจเนาะค่ะปู
เอาปู ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
<laughs> สิบโอ้
<laughs>
มั่นใจใส่หาสองเล่นบ่ค่ะปู
เอา ท่านผู้ชมครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้
อืม
คือเก่าครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านเด้อครับพี่น้องเงินไหลน่องท่องไหลเข้าสู่คนครับ โชคดีทุกท่านครับคลิปนี้เบาเท่าสวัสดีครับ